นอนหลับสบายดีไหมเอ่ย แต่ว่านะ ตอนนี้ได้เวลาตื่นนอนแล้วล่ะค่ะ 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 นี่ยังนอนอยู่อีกเหรอคะ ตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ ฟ้าใสปลุกหลายรอบแล้วนะ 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 นี่ยังนอนอยู่อีกเหรอคะ ตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ ฟ้าใสปลุกหลายรอบแล้วนะ